สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งใน YouTube Channel โหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับจริงๆก็มีจะว่าจะมีหัวข้ออื่นแหละนะครับแต่พอดี หลายๆท่านนะหลังจากที่ได้ฟังคลิปเรื่องดาวราหูย้ายนะครับเมื่อเดือนที่แล้วที่ผมปล่อยออกไปปรากฏว่ามีคนถามเรื่องดาวพระราหูกันมาเยอะเลยนะครับว่าจะมีทางแก้หรือทางแก้ไขอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ย ดาวพระราหูเนี่ยอยู่ใน จังหวะที่ดีหรือว่าอยู่ในมุมที่มันไม่ดีโอ้โหก็ทักกันมาเยอะหมดเลยนะครับก็เลยเป็นเหตุให้ผมเนี่ยคิดไปคิดมาแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปนี้ขึ้นมาครับว่า ดาวพระราหูย้ายคราวนี้เนี่ยต้องรู้ทันนะครับแล้วก็ต้องรู้ทางแก้ไขดาวพระราหูนะครับจะบอกหมดเลยทั้ง12ราศีนะครับก็จะได้รู้ว่าดาวพระราหูเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะคอมเมนต์เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเยอะมากผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ข้อคิดความคิดเห็นดีๆแล้วก็ อีก หลายๆท่านนะครับที่พยายาม feedback นะครับเรื่องดวงชะตาตัวเองเข้ามานะครับก็ขอขอบพระคุณจริงๆนะฮะอยากให้ติดตามกันอย่างนี้ตลอดไปนะครับสำคัญมากเลยนะฮะมี บางท่านเนี่ยนะครับมาดูดวงกับผมแล้วก็ส่งของมาให้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับเป็นสบู่นะครับสบัญญาเฮอร์เบิลนะครับเป็นสบู่สมุนไพรไทยนะฮะล้างออกง่ายนะครับผมก็โชว์ไว้ให้ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วกันเผื่อท่านไหนเนี่ยอยากจะติดต่อไปลองดูนะเป็นสบู่สมุนไพรไทยคือช่วงเวลานี้เนี่ยนะผมก็พูดเสมอว่าดวงประเทศเนี่ยมันเรื่องการค้าการขายเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราอุดหนุนคนไทยกันเองเราได้เนี่ยก็ช่วยกันอุดหนุนนะครับเราจะได้มีทางออกทางรอดร่วมกันนะครับ เรามารู้จักดาวพระราหูกันก่อนนะครับเพราะว่า หลังจากนี้เดี๋ยว12ราศีผมจะพูดว่าเราจะหาทางออกกันยังไงดาวพระราหูเนี่ยนะครับ ความจริงเนี่ยไม่ได้ มีตัวตนนะครับที่เหมือนกับดาวอื่นๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะดาวพระราหูจริงๆแล้วเป็นเหมือนเงาไม่ใช่เหมือนเงาเรามันเป็นเงาเลยแหละนะครับคือเหมือนมีพระอาทิตย์โลกมันกลมๆนะพระอาทิตย์อยู่ด้านหนึ่งนะครับ ด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเงาเงาอันนั้นนะคือพระราหูนั่นแหละนะครับคือเงาคือความมืดนะครับคือสิ่งที่มันมองไม่คือความมืดคือเรื่องที่มันไม่ มึนเมามันคือสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับมันคืออโคจรอะไรอย่างเงี้ยนี่คือความมืดนะครับ พระราหูเนี่ยส่งผลที่ดีกับเรื่องอะไรบ้างก็ส่งผลที่ดีกับเรื่องการเดินทางนะครับเดินทาง เรื่องต่างประเทศนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเรื่อง การทำงานในเวลากลางคืนนะครับหรือสถานที่อโคจรเรื่องของมึนเมานะครับเรื่อง สถานที่บันเทิงนะครับแล้วก็ วงการมายาต่างๆเรื่องที่มันไม่มีอยู่จริงนะครับพวกการแสดงพวกนี้เหล่านี้พระราหูทั้งนั้นนะครับ เนี่ยเรารู้จักพระราหูแบบนี้แล้วนะครับ ท่านไหนที่อยากจะหาทางแก้เรื่องพระราหูเนี่ยลองนึกดูว่า เรารู้จักพระราหูแบบนี้เนี่ยงานอะไรหรือสถานที่แบบไหนนะครับที่ ดูแล้วเหมาะสมกับพระราหูนะครับบางท่านเนี่ย เริ่มพอเข้าใจแล้วแหละว่าอ๋อพระราหูเป็นแบบนี้เองโอเคเดี๋ยวเราจะ หาวิธีการเริ่มจะมีความคิดแล้วนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปฟัง12ราศีก่อนดีกว่าว่าในแต่ละราศีเนี่ยราหูเนี่ยนะครับไปอยู่ในเรือนอะไรของท่านแล้วท่านจะต้องแก้ไขในเรือนนั้นอย่างไรบ้างเราจะมาติดตามรับชมรับฟังทั้ง12ราศีกันครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะครับแหมพอดีช่วงอัดคลิปนี้ ดึกไปหน่อย หน้าตาเลยง่วงมากนะครับแต่ยังมีสติอยู่นะยังคุยได้อยู่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะ ดาวพระราหูไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับ ผลจะเป็นอย่างไรเรื่อผมพูดไปแล้วนะเมื่อตอนเดือนที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปพิเศษวันนี้มาพูดถึงทางออกนะครับทางแก้ไขพระราหูนะฮะพระราหูเป็นยังไงผมพูดต้นคลิปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยพระราหูอยู่เนี่ยนะมันมีเกณฑ์ต้องเดินทาง หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆถ้าอยู่กับบ้านอยู่กับที่นะครับแบบนี้ มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเว้นแต่เวรแต่กรรมถ้าเจ้ากรรมนายเวรมาถึงบ้านพอดี <laughs> มันก็ไม่น้อยมันก็อาจจะหนักก็ได้ <laughs> นะครับเอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมีเหตุต้องเดินทางนะครับเนี่ยไอ้เรื่องการเดินทางเนี่ยนะครับมันก็มีให้เลือกเดินทาง2อย่างนะครับเดินทางแบบแรกนะครับเดินทางแบบโอ้โหโคตรไม่อยากไปเลยเหนื่อยจำเป็นถูกบังคับนะครับอยากอยู่กับที่นะฮะกับแบบที่2เนี่ยนะครับคือเดินทางด้วยความเต็มใจไปเที่ยวไปสนุกไปผ่อนคลายนะครับ ราหูในเรือนมรณะท่านต้องเดินทางแน่นะครับเพราะฉะนั้นจะเดินทางแบบไหนเลือกเอาบางคนถามเอ๊ะเอาแล้วอย่างเงี้ยถ้าไม่เดินทางอ่ะแล้วถูกบังคับให้เดินทางอ่ะเอานะครับ ทางแก้ไขก็คือท่านอย่าปล่อยให้ถึงเวลานั้นนะครับเอาเป็นว่าดาวพระราหูย้ายเนี่ยเดือนนี้เดือนกันยายนตุลาคมเนี้ยนะครับหาโอกาส เดินทางเที่ยวเลยนะครับเน้นนะเดินทางเที่ยวต้องต่างจังหวัดต้องไกลนะครับต้องไกลออกไปไม่ใช่แบบว่าเอาแค่จังหวัดใกล้ๆเลยอย่างเงี้ย 2-3 โล 200-300 โลไม่พอนะครับต้องไกลออกไปไปอีกภูมิภาคหนึ่งเลยของประเทศไทยแล้วนะครับอยู่เหนือก็ไปเที่ยวอีสานเที่ยวใต้อยู่ใต้เที่ยวเหนือเที่ยวอีสานอยู่กรุงเทพเนี่ยก็ไปเลยครับจะไปเหนือไปอีสานลงใต้เที่ยวทะเลอันดามันก็ไปเลยนะครับเพราะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจำเป็นต้องเดินทางถ้าไม่เดินทางเนี่ยระมัดระวังอยู่กับบ้านเดี๋ยวมันจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ มีแค่นี้เองไม่น่ากลัวเลยใช่ไหมสำหรับชาวลัคนาราศีตุลไปเที่ยวซะนะวันนี้มีเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะฮะฝากรบกวนกดไลค์นะครับติดตามนะครับกด Subscribe ติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะทำกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพราะว่าเรื่องราวของพระราหูเนี่ยไม่รู้ไม่ได้นะครับเราต้องรู้ทันรู้ทางแก้ไขนะครับจะได้เอาตัวรอดกันไปได้นะเพราะฉะนั้นฝากกดแชร์กันไปด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเดือนต่อๆไปเนี่ยผมจะทำคลิปพิเศษมาให้อีกนะครับท่านใดที่อยากติดต่อดูดวงส่วนตัวนะก็ท้ายคลิปนะครับผมก็มีช่องทางในการติดต่อดูดวงเอาไว้แล้วก็มาดูกันว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ